บับเบิ้ลคะ อันอันว่าที่ Animal Town เนี่ย ทุกคนชอบร้องเพลงนะคะ
ใช่จ้ะ เขามีเพลงประจำตัวกันทุกคนแหละ แม้ว่าบางคนอาจจะร้องเพราะบ้างไม่เพราะบ้างก็ตาม
เขามีความสุขกันมากนะคะ เหมือนอันอัน มีความสุขที่ได้ลอยอยู่บนฟ้า กับบบับเบิ้ลไง
อันอันเห็นอะไรนั่นไหม
มีน้ำพุอยู่กลางป่าเหรอคะ
ใครว่าล่ะ นั่นคุณ Elephant กำลังใช้งวงพ่นน้ำเล่นอยู่
เราแอบไปฟังคุณ Elephant ร้องเพลงประจำตัวกันดีกว่า
ต้องลอยไปแอบตรงพุ่มไม้นั่นก่อนจ้ะ
Elephant ช้างน้อยเดินมา เด็กๆถามว่าตาเธออยู่ไหน
Elephant ช้างน้อยตอบไป อยู่นี่ไงอายตาของฉัน
Elephant ช้างน้อยเดินมา เด็กๆถามว่าหูเธออยู่ไหน
Elephant ช้างน้อยตอบไป อยู่นี่ไงเอียหูของฉัน ฉันมี E Y E I ตา ฉันมี E A R ear หูเหมือนกัน Ear หู Eye ตา Ear หู Eye ตา ฉันมี E Y E I ตา ฉันมี E A R ear หูเหมือนกัน Ear หู Eye ตา Ear หู Eye ตา
Eagle Eagle นกอินทรี Earring Earring ต่างหู Earth Earth โลก Eggplant Eggplant มะเขือ Egret Egret นกกระยาง Elbow Elbow ข้อศอก Eraser Eraser ยางลบ Escalator Escalator บันไดเลื่อน Eyebrow Eyebrow คิ้ว An elephant is a big animal. ช้างเป็นสัตว์ตัวใหญ่ An elephant has small eyes. ช้างมีตาเล็กๆ We hear things with our ears. เราได้ยินเสียงต่างๆด้วยหูของเรา